สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แก้มจะพาทุกคนไปเที่ยวเขาช้างสีนะคะ วันนี้มาตอนเช้าเลยอากาศเย็นมาก แก้มไปตอน6:30นะคะ คนน้อยอากาศเย็นฟินสุดๆไปเลยค่ะ อันนี้จะเป็นทางขึ้นเขาไปลานสกานะคะ เขาช้างสีอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชอำเภอลานสกา เมื่อวานแก้มลองมารอบหนึ่งแล้วค่ะ แต่คนเยอะมาก อากาศร้อนไม่ไหว วันนี้เลยมาใหม่ค่ะ มาตอนเช้าเลย คนน้อย อากาศเย็นมากๆ แถมมีหมอกด้วยค่ะ ตอนนี้ก็ถึงเขาช้างสีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ บอกเลยว่าอากาศเย็นมากแบบเย็นโคตรอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศบนหอคอยนะคะ มองเห็นทุกมุมทุกทิศเลย แต่ว่าอันนี้เรายังขึ้นไม่สุดนะคะ ด้านล่างหอคอยเนี่ยก็จะเป็นแม่น้ำนะคะ แบบว่าเดินข้ามแม่น้ำให้ฟิลหวาดเสียวสุดๆเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นสะพานบนหอคอยนะคะ ไม่ได้ยาวมากแล้วก็ไม่ได้สูงมากนะคะ คนที่กลัวความสูงแก้มก็คิดว่าน่าจะเดินได้อยู่แหละ แล้วมันก็สวยมากๆเลยนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปนะคะ เพราะว่าวิวเนี่ยดีมาก มองลงไปข้างล่างก็คือเห็นทุกมุมเลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ เห็นแบบนี้เนี่ยแก้มกับแม่ไม่ได้กลัวกันเลยใช่ไหมคะ แต่ไปดูพ่อกันบ้างค่ะ พ่อจะมีปฏิกิริยายังไงกับสะพานนี้
ตัวเองจะกลัวอะไรนักหนา
เอาไปออก
ไป
ตามนั้นค่ะ ไม่กลัวอะไรเลย นอกจากความสูง ลงมาก็จะเจอกับช้างสองตัวรอต้อนรับอยู่แบบนี้เลยนะคะ ปั้นได้เหมือนแล้วก็น่ารักมากๆเลยค่ะ ถัดมาอีกด้านนะคะ ก็จะเป็นช้างเหมือนกันค่ะ แต่จะเป็นช้างตัวใหญ่ตัวเดียวนะคะ แล้วก็ข้างๆตรงนี้เนี่ยก็จะมีช้างอีก3ตัวค่ะ อันนี้ก็จะเป็นป้ายจุดชมวิวเขาช้างสีนะคะ และถ้าหันหน้ามาอีกนิดนึงเนี่ยก็จะเจอกับไอ้เท่ง2ตัวใหญ่เลยนะคะ ขับรถอยู่นะคะ แล้วก็กำลังหิ้วสตออยู่นะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าหิ้วไปไหนแต่น่าจะหิ้วไปขายแหละ อันนี้ถ่ายรูปได้สวยมากๆเลยนะคะ เขาปั้นเหมือนมากอะทุกคน แก้มคิดว่ามันน่ากลัวนะ แก้มว่ามันน่ากลัวมาก ถัดมาอีกนิดนึงนะคะ อยู่ติดๆกันเลยก็คือจะเป็นรูปปั้นผลไม้ค่ะ ผลไม้ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็จะมีขนุนลองกองแล้วก็ส้มโอค่ะ แล้วก็จะมีมังคุดกล้วยแล้วก็ทุเรียนนะคะ คือมีเยอะมากๆ ผลไม้ที่มันขึ้นชื่อในภาคใต้นะคะ ก็จะมีเยอะมากๆ หันมาอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นช้างแมมมอธตัวใหญ่เลย แต่ว่ายังสร้างไม่เสร็จนะคะ
お前はもう死んでいる。何？王は匠で。
คือตอนนี้นะคะเป็นเวลาเกือบเกือบ7โมงแล้วพระอาทิตย์ก็เริ่มขึ้นแล้วนะคะ ไม่ใช่เกือบเกือบ7โมงสิมัน7โมงแล้วนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นเงาะนะคะ ซึ่งเขาปั้นเหมือนมากๆเลยค่ะทุกคนแล้วเราก็สามารถเข้าไปนั่งในเงาะเพื่อถ่ายรูปได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสตอค่ะ สตอเป็นอาหารคู่ใจของคนภาคใต้เลยนะคะ มีเยอะมากๆอันนี้ก็จะเป็นรูปปั้นในเท่งนะคะ ก็เหมือนกับว่าเขาเนี่ยกำลังนั่งคุยกันอยู่ เราก็สามารถไปนั่งถ่ายรูปได้ด้วยนะคะ แต่ละคนเนี่ยก็จะมีชื่อไม่เหมือนกันนะคะ ชื่อก็จะมีแปะไว้ให้ ทั้งหมดนี้นะคะ มีอยู่4ตัวนะคะ ก็ลองไปถ่ายรูปกันได้นะคะ ลืมบอกไปเลยตรงนี้ก็จะมีพระพุทธรูปด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นผลไม้ต่างๆด้วย สามารถเข้าไปถ่ายรูปได้ อันนี้แก้มมาเช้าเกินไปนะคะ เลยยังไม่ค่อยมีของกินวางขาย แต่ถ้าเป็นช่วงเย็นๆเนี่ยของกินก็จะเยอะนะคะ จะมีเป็นเต็นท์เป็นบูธเลย นี่อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ7โมงเช้าบนลานสกานะคะ หมอกเยอะมาก หมอกคือแบบปกคลุมไปทั่วเขาเลยนะคะ มองไม่ค่อยจะเห็นต้นไม้นะ อากาศเย็นมากๆเลยค่ะ ค่ะก็สำหรับใครนะคะที่กำลังหาสถานที่ท่องเที่ยวไว้เที่ยววันปีใหม่อยู่เนี่ยแก้มแนะนำเลยนะที่นี่นะคะ เขาช้างสีบอกเลยบรรยากาศดีมากๆสำหรับใครที่รักธรรมชาตินะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะบ๊ายบายค่ะ